มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็มาตำส้มตำทานจ้า นี่ มะนาวหนึ่งลูก มะเขือเทศ กระเทียม พริก สามสี่เม็ด แล้วก็มะเขือจ้ะ นี่มะละกอ พี่ตู่ไปได้มาแล้วนี่ มะละกอฮอลแลนด์ ชื่อเขานะ แต่ว่ามาจาก Make in Thailand จ้ะ <laughs> งงไหมนี่ มะละกอกำลังกรอบๆใหม่ๆจ้ะ ลูกเท่าๆนี้นี่ โอ้ยแพง แพงก็กิน ยอม ของแซ่บของชอบ เนาะ เดี๋ยวมาดูพี่ตู่ตำนะ ว่าจะออกมาแบบไหน ว่ามีอะไร ทานกับอะไรเอ่ย โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาชมกันต่อจ้า เพื่อนจ๋าส้มตำก็เสร็จแล้วจ้ะ นี่ปลาร้านัวๆอร่อย มาเลย เดี๋ยวทานเพราะว่าวันนั้นทอดไอ้เขียดโม่ครึ่งกิโลนะ ทานกับอ่าเขียดทอด อือหือโอ้ย น่าทานไหมดูปลาร้าอือหือปลาร้านัวๆนี่ เป็นไงมีผักเนี่ยส้มตำผักบุ้งด้วย ผักบุ้ง ผักบุ้ง แมวใส่ไปโน่นนะ เดี๋ยวทานไม่หมดเสียดาย ผักบุ้งยอดอ่ะน่าทานน่าทานเนี่ยเห็นไหม โอ้ย นี่ผักชี ชีต้นยังใหญ่เลยเนี่ย ซื้อมาเมื่อตะกี้เนี่ย ผักชี แต่ผักบุ้งซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ โอ้ย เอ้า ต้นมันใหญ่ แล้วก็ มีผักกระเจี๊ยบด้วย กับโรคเบาหวานพี่ตู่นั่นแหละ นี่ เป็นไง นี่แหละ ส้มตำผักเยอะๆ ผักบุ้ง ผักเออ แล้วก็พี่ตู่ก็มีแหนม นี่ นี่ผักชีกะหล่ำ แหนม มีพริก ถ้าไม่เผ็ดอะ นี่ น่าทานไหม มา มาทานด้วยกันจ้ะ ส้มตำเหมือนเดิมจ้ะ แหนมนี่แซ่บๆนี่ อร่อยอร่อยนี่ โชว์โชว์โชว์ วันนี้ไม่ได้ทำเองหรอกซื้อเอา นี่พอหลังนั่นแล้วพี่ตู่ก็ชอบทาน ต้มถั่วแระร้อนๆใหม่ๆเลยนี่ เม็ดยังใหญ่เลยเห็นไหมนี่ นี่ มันเป็นถั่วแระของเขาเขียนภาษาจีนนะแต่ถ้าบ้านเรามันจะเหลืองๆเนาะ นี่ดูเม็ดเขาเนี่ย เม็ดยังใหญ่เลยนะ อร่อยนะนี่เพื่อนๆ นะ นะจ๊ะ มาเลย เพื่อนๆมาทานด้วยกัน ส้มตำเหมือนเดิม ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส้มตำพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ปลาร้านัวๆอร่อย นี่แหนม ผักแอมเยอะ นี่ผัก ทานกับส้มตำ แต่วันนี้ไม่เอาใส่ พอผักอะพอเหลือส้มตำเหลือ ผักมันก็ตายหมดผักหาทานยาก นะจ๊ะ ผักอวบๆจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ แต่พี่ตู่ที่ชอบที่สุดส้มตำกับ ผักบุ้งนี่ นี่ โอเคจ้ะ ก็แค่นี้แหละจ้ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็ไปทานส้มตำก่อนจ้า บ๊ายบาย